กราบนมัสการ พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์ พระธรรมวชิระ บัณฑิต ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ พระเทพปวรเมธี รองอธิการบดีฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กราบเรียนท่านกนกวรรณวิลาวัลย์ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พระเดชพระคุณ พระอาจารย์ต่างๆและคุณครูผู้บริหารตลอดจนนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้ ผมมีความรู้สึกยินดีและมีความ ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส ได้มาในพิธีลงนาม ความตกลงระหว่างมจรกับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนอกจากนั้น ยังได้มาแสดงความยินดีกับความสำเร็จ ของโรงเรียน ของคณะครูตลอดจนนักเรียนที่ได้เพียร ปฏิบัติตนจนผ่านเกณฑ์มาตรฐานของโรงเรียนวิถีพุทธและได้รับรางวัลทุกท่านในวันนี้ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าผมคิดว่า ในฐานะที่ผมเองเป็น คนที่อยู่ในชนบทเป็นเด็กบ้านนอกมาก่อน เรามีความเข้าใจดีว่าการศึกษา น่าจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการที่จะเปลี่ยนแปลง วิถีของคน ที่ยากจนไปสู่วิถีที่ พึ่งตนเองได้ วิถีพุทธ ก็เป็นอีกวิถีหนึ่งที่จะช่วยในการบ่มเพาะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้น ทุกท่านในห้องนี้คงทราบดีว่า บ้าน วัด โรงเรียน ก่อนจะเกิดเป็นโรงเรียน สมัยก่อนเราก็พึ่งพาวัด กับบ้านเป็นแหล่งบ่มเพาะการศึกษา ซึ่งเราเรียกว่าความเจริญงอกงามของชีวิต ใครมีหลักคิดหลักปฏิบัติที่ดีกว่า ได้ใช้ความเพียรพยายามตามหลักอิทธิบาทสี่ อยู่บนพื้นฐานคุณธรรมได้ดีกว่า คนนั้นก็คือคนได้รับโอกาสที่จะพัฒนาตนเองไปสู่เป้าหมายชีวิตที่ดีขึ้น พอโลกเจริญก้าวหน้า รัฐก็ตั้งโรงเรียน โรงเรียนก็เป็นโอกาสเป็นสิ่งที่ทุกคนมุ่งหวังจะให้โรงเรียนนั้น เป็นแหล่งเปลี่ยนแปลงพัฒนาคนให้เกิดความเจริญงอกงาม ผู้ปกครอง บ้านเคยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุด ก็กลับส่งมอบภาระหน้าที่นั้นให้กับโรงเรียน เดิมทีไม่มีโรงเรียนมีวัดวัดก็คือแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุด ของชุมชนในตอนนั้น แต่บัดนี้สังคมเปลี่ยนไปความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ความห่างเหิน การแยกส่วนการปฏิบัติหน้าที่ การทอดทุละมีมากขึ้น เด็กจึงถูกทอดทิ้งและขาดโอกาส ในการที่จะเข้าถึง การเรียนรู้ที่ถูกต้อง วันนี้ผมคิดว่าในฐานะที่ผมมาดูแลการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผมคิดว่าต้องหวนกลับ เอาบ้านวัดโรงเรียน เราจะไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่คนใดคนหนึ่ง ต้องเป็นหน้าที่ของทุกๆคนทุกๆฝ่าย ในการที่จะร่วมมือกันในการ ยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อให้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน เมื่อได้คนดีคนเก่งที่มีทักษะทางวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ จึงจะทำให้คนเหล่านั้นเปลี่ยนสังคม แล้วสังคมจึงจะเปลี่ยนประเทศชาติ วันนี้ ผมคิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่ ผมเองในฐานะที่ดูแลกำกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้นโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง และยิ่งปิติไปกว่านั้นเมื่อมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยเนี่ยได้กรุณายื่นมือเข้ามาช่วย เพราะท่านเองเป็นผู้ มีบทบาทสองฐานะที่ท่านได้กรุณานำเรียนว่าหนึ่งขณะนี้ท่านผลิต พระที่จบมหาวิทยาลัยปริญญาโทปริญญาเอกเจ้าอาวาสแต่ละวัดล้วนมีความรู้ทั้งสิ้น และในขณะเดียวกันโรงเรียนก็ผลิตคุณครูที่จบปริญญาตรีปริญญาโทที่มีความชำนาญการทั้งสิ้น ถ้าสองฝ่ายได้จับมือกัน แล้วดึงผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมและช่วยกันบ่มเพาะ ผมอยากใช้วันนี้ต่อไปนี้อยากให้สถานศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัยอย่างแท้จริง เราก็จะได้สามารถวันนี้พร้อมที่จะเป็นโรงเรียนนั้นจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของทุกมิติ วันนี้เป็นก้าวที่ผมคิดว่าเป็นก้าวที่สำคัญ และก็ขอขอบคุณทางมจรที่กรุณาได้ร่วมมือกับสพฐมาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปี โดยไม่มีข้อตกลงใดๆ แต่พันธะที่มีต่อกันคือพันธะทางใจ และความสุขที่ได้ทำกับเด็กนักเรียน วันนี้ผมคิดว่าต่อแต่นี้ไปมี การบันทึกข้อตกลงร่วมกันไว้ ยิ่งจะทำให้โอกาสของเด็กไทยทุกคนจะได้รับโอกาส และครับได้รับการศึกษาที่ถูกต้องและมีความเจริญงอกงาม และให้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการสร้างคนและให้คนสร้างชาติต่อไป ก็ขอแสดงความยินดีและขอความรู้สึกที่ผมมีวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการร่วมมือของสองสถาบันเพื่อสร้างเด็กไทยร่วมกันณบัดนี้ครับ สวัสดีครับ